สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง อ๊อฟ ชาแนล นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไปชมคลิปวันแม่กันเลยนะคะ ไปเลย
เราก็แม่ก็ได้
อ่ะ
ดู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 ทุกคน
อ๋อไม่มาไหว้อะ
มาเดี๋ยวลองเพลงซึ้งซึ้งให้
เอามาไหวนะ มึงมาไหวเองกูยังมึงกันเนี่ย
ลองเพลงซึ้งซึ้งให้อ้าว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววางเดี๋ยววาง ไม่ได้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 ต้องถือแหละ
อะไรของกีตาร์ลูก เอาของแม่มาให้ยายเพนก่อนในห้องอ่ะป่ะเดี๋ยวหนูทำให้แม่ใหม่เอามาให้ยายเพนอันหนึ่ง
ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขเจริญนะเด็กเด็กเด็ก มีแต่ปีใหม่ทั้งหลายสุขภาพแข็งแรงลูก ทำไปกัน นี่นะลูกนะ
ขอขอตี
ต้องล้างมือก็ล้างเท้า
ทฤษฎีใหม่
ล้างหัวเลย ล้างเท้า กาปิดแม่กาไปทีนู่นกาเลย
เด็กเด็กผมสุขภาพแข็งแรงลูก แต่ด้วยสมความปรารถนาทุกอย่างลูกนะ
ก็มาคนเดียวกันก็ได้นี่ลูก
มามา
เออเขาเดียวกันเลยไม่ได้
มาเลยมาทีละคนนี่
เออเดียวกันเลย เออมา
กีตาร์มาแล้ว
เลยลูก
เดี๋ยวผมอะไรผมอะไรให้พร้อมกันให้พร้อมกัน
มาลูกมา
ตาต้าให้ยายทวดก่อน
มาจากคนเดียว
ตาต้าให้ไหนยายทวด
นั่งเลยนั่งสิ นั่งสิลูก
แข็งแรงให้เรียนเก่งๆโตไปเป็นจากคนในคนนะลูกนะ ว่าร้อนร้อนง่ายลูก
นะลูกนะ
จับเจด้วยปะเนี่ย
ร้อนง่ายนะลูกนะ
มันจะได้ไม่ต้องไหว
อ๋อกลับมาล้างตับอ๋อกลับมาล้างตับล้าง
นี่ไงนุ้ก็จับเจไง
ครับ
จับกับเจด้วย
อ่ะกีตาร์ให้ยายทวดยังอ่ะตาล้างเท้าอ่ะล้างมืออ่ะแม่เอามือมาล้าง
จับกับเจแล้วกัน
อันนี้วางตัก
ก็เพิ่งเกิดมีอ่ะนั่ง
ไม่เป็นไร
มีแต่ความสุข
ท้ายคลิป
นะกับตัวผับแข็งแรงทำอะไรข้าวขายขึ้นมือเลยอยู่ไรสมความปรารถนาลูกยายเจ็บยายจน
เอาตาล้างเท้าลูกนั่งนั่ง
มีคนทั้งหลายนะลูกนะ
ล้างเท้า
ให้เลี้ยงเก่งๆนะลูกนะ เป็นเด็กดีจ้า
นั่งได้เลยค่ะ นั่งเลยนั่งยองๆอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรอ่ะให้ยายทวด แม่เอาพ่อเบียร์กลับ เอากลับก่อนเอากลับเท้ายายทวดก่อนเอากลับเท้ายายทวดก่อนหนึ่งกลับนั่งเลยกลับเลยอ่ะกลับเอาตากลับเลยกลับกลับเท้ายายทวดเลยค่ะกลับเท้ายายทวดก่อนกลับก่อนกลับเลยเอออ่ะกอดยายทวดก่อนกอดยายทวดทีก่อนกอดยายทวดทีก่อน
มารักกันนะกันหน่อย มารักกันหน่อยลูก
ไปให้ตาเอออย่ากลับยายทวดก่อน
เปียกหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อน
เปียกเปียก
นะลูกนะทำมากันเป็น
อ่ะกอดก่อนกอดยายทวดแล้วนะ
กอดกันแล้ว
เร็วกอดเร็ว
เออ
ไป
อ่ะให้ยายหลอยอันไหนให้ยายหลอย
ไหนเลยอ่ะ
ให้ยายหลอยอันไหน
อันไหน
ได้เปล่าอ่ะ
ใช่ไหม
ล้างมือก่อนเอามือล้างก่อนอ่ะ อ่ะนี่ว่าอ่ะให้ยายวาง เอาแม่ดูมือ อ่า
จับแม่ไว้ลูก
เออ แข็งแรง
อ่ะล้างเท้ากีตาร์ลูกเท้า
เงินทองได้เงินล้านหงเนี่ย
อ่ะล้างเท้า
เงินทองมาที่มา
ผมไม่เอาพวงมาลัยให้แม่
เจ็บไข้ได้ป่วย
เอาพวงมาลัยให้แม่
โอ้ยนางเต็มที่เลย
อ่า กราบก่อนกราบลูกหนึ่งสองสาม
โอ้
อาเจ็บ
เจ็บก็เลยเจ็บ
เอาไปให้ยายเพนคนสุดท้าย
จ้า
ให้ยายเพนนี่ของกีตาร์
นะลูกนะอ่า
อ่ะล้างมือยายเพน
รวยนะลูกนะ อ่ารวยนะลูกนะขายข้าว
นะ
อ่าได้เงินแสนนะลูกนะล้านนะลูก อืม
อืม
อ่า
อ่ะกราบกราบเท้ายายเพนก่อนหนึ่งสองสาม
โอ้เก่งมากลูก
ตายจะเป็นนะ
เอาให้ยายเพนดี เอาออฟได้พ่อยายเพน เอา ออฟ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชมคลิปไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็พิมพ์มาได้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย